เราไปหาด้าน x กับ y ก่อน น้องต้องจำได้ก่อนนะ sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดอ่ะพี่โน้ตให้หน่อย sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด เพราะนั้นน้องต้องรู้ก่อนด้านไหนข้าม ด้านไหนฉาก ด้านไหนชิด ฉากมาจากคำว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก น้องก็โน้ตไว้นี่ อันนี้เป็นฉาก มุมที่เราสนใจอยู่นี่ ด้านนี้เรียกว่าข้าม เพราะนั้นด้านที่เหลือเราจะเรียกว่าชิด เห็นไหมครับ เพราะนั้นเริ่มต้น สมมุติว่าถ้าเราอยากได้ x นะครับ อยากได้ x เราก็ต้องใช้ชิดส่วนฉาก คือความสัมพันธ์ของใครของ cos ครับ มันก็จะเป็น cos หกสิบ ชิดก็คือ x ฉากก็คือ สิบหก ครับ เท่ากับ cos หกสิบ cos หกสิบ มีค่าเท่าไหร่ cos นับนิ้วที่เหลือทางด้านขวาครับ ขวาเหลือ หนึ่ง นิ้วก็ได้ หนึ่งส่วนสอง นั่นเอง เห็นไหมเราก็ย้ายขึ้นไปคูณครับ x มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณ สิบหก ตัดออกมา x มีค่าเป็นเท่าไหร่ เป็น แปด พอเรารู้ว่าด้านนี้เป็น แปด ปุ๊บจบครับ เห็นไหมได้ด้านนี้แล้ว อยากได้ y ใช้ข้ามส่วนฉากเท่ากับ sin หกสิบ ถูกไหมครับ ข้ามก็คือ y ฉากก็คือ สิบหก ครับ sin หกสิบ sin นับนิ้วที่เหลือทางด้านซ้ายเหลือ สาม นิ้วได้รูทสามส่วนสองครับ ไปทวนมุมตรีโกณมาดีๆนะ อยากได้ y ย้าย สิบหก ไปคูณ y เท่ากับรูทสามส่วนสองคูณ สิบหก ครับ เราก็ตัดออกมาเลยปุ๊บ ได้ y เท่ากับแปดรูทสาม พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บ เราไปวาดรูปสามเหลี่ยมครับ มันจะกลายเป็น แปด แปดรูทสาม แล้วก็ สิบหก พื้นที่สามเหลี่ยมก็คืออะไรครับ หนึ่งส่วนสอง นี่ฐานได้เรียบร้อยแล้วครับ สูงก็คือตัวนี้ครับ นี่เราก็คิดเลขออกมาครับ สองตัดกับแปดเหลือสี่ สี่คูณแปดเป็น สามสิบสอง รูทสาม นั่นเองครับ จบ